เปิดวาร์ปผญบโฆษกฝีปากกล้านะครับ
ค่ะ
เออที่ได้เป็นโฆษกงานเมื่อคืน ตอนนี้นะครับผมโอ้โห
ค่ะ
รถทัวร์ลงลงกระหน่ำเลยเต็มไปหมดเลยดังชั่วข้ามคืน
ค่ะ ดังชั่วข้ามคืนใช่ไหม ค่ะ
แต่ว่าดังแบบคนเข้าไปแบบว่าคอมเมนต์แบบถล่มยับเลยสาวซีโอ้โห
อืม
เออก็คืองาน
จากงาน
จากงานเมื่อคืนนี้นะฮะวันที่แปด
ค่ะ
กุมภาพันธ์เนาะที่เป็นงานหมอลำนี่แหละอืมมีงานหมอลำไปลงแล้วทีนี้ก็มีโฆษกที่พูดจาเหมือนพูดจาไม่ค่อยเข้าหูเท่าไหร่หลายๆคนฟังแล้วก็รู้สึกพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเอ๊ะทำไมรู้สึกว่าทำไมพูดอย่างนี้
ค่ะ ไม่ได้พูดปากเปล่าด้วยนะคะ
เออ
พูดออกแล้วออกสื่อ ผ่านเสียงออกไมค์ค่ะ
พูดออกไมค์ผ่านไมค์ผ่านหอกระจายข่าวหอกระจายเสียงทั้งก่อนเริ่มงานเองแล้วก็หลังเริ่มงานหลังจากหมอลำแสดงเสร็จด้วยหลังจากเต้ยลาเสร็จแล้วยังมีการมาบอกว่าโอ้ไม่จ้างแล้วหมอลำวงนี้นู่นนี่นั่น
ค่ะ ค่ะ อ่า
อืม
กลายเป็นแบบโอ้โห แฟนคลับก็เลยส่องเพียบเลยใช่ไหมบ่าวโจ้
แฟนคลับแฟนคลับนะครับแห่ส่อง
เออ
เปิดวาร์ปแล้วทีนี้มีคนเอาแบบว่าเอาชื่อแบบว่ามาเปิดไงว่าชื่อคนนี้เข้าไปส่องนะแล้วทีนี้พอหลังจากที่ได้เห็นชื่อแล้วเราเข้าไปส่องก็โอ้โหตกใจเสาสีตกใจคอมเมนต์
อ่า อ่า ค่ะ ค่ะ
คอมเมนต์โอ้โห
โพสต์ที่เคยโพสต์ปกติ
รัวๆโพสแรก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 นี่นี่นี่อืมบ้าเกือบพันคอมเมนต์นะสาวสี
ค่ะ
อ่าเอาอ่านคอมเมนต์กันเลยดีกว่าเนาะหลายๆคนก็คงรู้แล้วเนาะว่าผญบคนนี้เนี่ยเป็นใครเพราะว่าก็คงได้ตามข่าวแล้วเป็นข่าวที่กำลังเป็นกระแสที่สุดในวันนี้เลยที่มีคนหนึ่งอะไรเป็นโฆษกคนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ โฆษกเนี่ยพูดถึงหมอลำแบบนี้ แต่เราไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วก็ไม่ขอเอ่ยสถานที่นะเพราะว่า
อืม ครับ
ทุกอย่างอะดีหมดในงานเมื่อคืนที่ผ่านมาอะดีหมด
อืม อืม
น่ารักองค์รวมคือดีหมด
อืมแต่เนี่ยแหละ
ก็มี
สะดุดอยู่เรื่องเดียวคนเดียวด้วย
อ่าคนเดียวด้วยเรื่องเดียวคนเดียวด้วย
เออคนเดียวด้วยที่เป็นประเด็นเนี่ยที่ได้สร้างประเด็นไว้เนี่ยแล้วตอนนี้ก็คือหายไปเลยหายไปเลยหายเข้ากลีบเมฆ
ค่ะ ค่ะ หายเข้ากลีบเมฆไปเลย อ่ะ
อืมอ่ะมาอ่านคอมเมนต์กันหน่อยดีกว่าอ่ะ
ค่ะ คอมเมนต์จากโพสต์ปกตินะ
อ่า
แต่พอได้รู้วาร์ปแล้ว
ของ ของ Facebook ของโฆษกท่านนี้นะโฆษกฝีปากกล้าอ่า
ค่ะ ขึ้นต้นด้วยขอยอด้วยนะ
อ่าโฆษกฝีปากกล้านะครับผมนี่นี่ฝากถามโฆษกแนวาแมนคนศรีสะเกษบอครับอืมถ้าเจ้าเป็นคนศรีสะเกษไปล่าออกซะอืมอืมอืมโอเค
ค่ะ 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 อ่า
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ้าวคอมเมนต์ต่อมา
ค่ะ
บอเบิงสัญญาจ้างหมอลำตีเจ้าคือเว้า
แมวแมว
จุดจุดจุดแมวแมวแบบนี้เว้าดีๆบ่เป็นกะยาเป็นผู้นำคนอ้า
ค่ะ ค่ะ
วนี่คอมเมนต์ต่อมาสาวสี
ค่ะ นิสัยแบบนี้บ่เหมาะที่จะมาเป็นผู้นำ
อื
ค่ะ
มอืมอืม
โอ้เยอะอยู่แต่ว่า
คอมเมนต์นี้บอกว่าเก่งให้เหมือนปากเด้อข้าวนี่
อ่าน อ่านไม่ได้ทุกคอมเมนต์นะต้องขออภัยไว้ก่อน
อืมต้องต้องพูดเออ จุดๆต้องพูดอะไรบ้างมะต้องพูดอะไรบ้างนะมาตอบคอมเมนต์ชาวบ้านแน่เออเขาเหมารถทัวร์มาจอดรอตั้งแต่เช้าแล้วอย่าลบโพสเด็ดขาดห้ามปิดเฟซหนี
ค่ะ ค่ะ
อืม
ค่ะ
ต่อมาต่อมาต่อมาเอาเอาซอฟๆลงกันเรา
ค่ะ อ่าซอฟซอฟซอฟ
ซอฟๆแล้วกันเราอะ เราจะพูดถึงว่าถ้าเราอ่านคอมเมนต์ให้มัน soft ลงมันอาจจะรู้สึกลื่นหูกว่านี้ไหมแต่
ค่ะ ได้ได้
แต่คอมเมนต์มีแต่แรงๆทั้งนั้นเลยนะ
ใช่ค่ะต้องขออภัยบางทีที่เลื่อนอยู่นี่ไม่ใช่อะไรนะคะเลื่อนไป
คัดกรองคอมเมนต์
คัดกรองก่อน
เพราะว่าคอมเมนต์บางคอมเมนต์มันพูดออกสื่อไม่ได้มันแรงมากอืม
ใช่ค่ะ แต่ทุกคนก็
อ่า
ด้วยความเป็นแฟนคลับด้วยแล้วก็ด้วยความเป็นมนุษย์ด้วย
อ่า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 
เป็นคนเหมือนกันนะเนาะ
นี่ จังบอจุดจุดทัวร์ลงฮ่าฮ่านี่
ค่ะ
แวะมาดูรถทัวร์จอดเต็มหน้าบ้านแล้วนี่คอมเมนต์นี้วางสี่สี
ค่ะ
อืม
เย็ด
อย่าเก่งแต่ปากออกมาชี้แจงด่วนนะครับออกมาชี้แจงด้วย
ค่ะ มาจากบึงกาฬครับข่าวดังจริงผญบก็พูดซะเหมือนเป็นงานส่วนตัวของเจ้าของเนาะครับเสียชื่อเมิด
อืม อืม อืม
ค่ะ
ข่อยมานำรถทัวร์มาเบิงผู้นำปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ค่ะ
อย่าปิดคอมเมนต์อย่าลบโพสต์นะกำลังอ่านสนุก
ฝากผู้หลักผู้ใหญ่จัดการด้วยอ่า
อืม อืมฝากผู้ใหญ่จัดการด้วยอืม
ตามรถทัวร์มาก็เยอะเลยค่ะ
ไร้วุฒิภาวะในความเป็นจุดๆอืม นี่ไงเก่งให้เหมือนที่ปากพูดนะ ตามรถทัวร์มาครับ
ค่ะ
อืม
หน้าตาก็ดีแต่นิสัยแย่มาก
แต่นิสัยจุดๆๆจุดๆๆพอสิ
จุดว่า ค่ะ
คนนี้บอกว่าไม่มีวัวปนคืออย่างไม่มีวัวปน
ขออนุญาตไม่ออกเสียงค่ะ
อุ้ยคอมเมนต์นี้ยาวนะขอไม่อ่านแล้วกันเนาะ
ค่ะมัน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 มีชื่อ
อืมอืมอืม
ติดมาด้วยอืม
อืม
มาหาหมองจอดจ้าที่เป็นตานายแทนอดังคักปันนี้ละจ้าสมใจครีเอเตอร์เรียวแล้ว
อืม อืม แวะมาอ่านคอมเมนต์ครับนี่จบแบบบอเทเด้อจ้าเคยฟังเพลงบอนี่
อ่า ค่ะ
บอได้หนังสือคัก
ถ้าหนังสือคัก แต่อยากอายแทน
อืม อืม
ก็คือแบบบ่ได้หนังสือล่ะ
อืมถ้าแม่นข่อยนี่ห่อเข่านี้แล้ว
อย่างอีกเนาะหลายอยู่หลายเติบอยู่ค่ะ
อื ม อืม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 
คำพูดเป็นนาย
อืม
รอรับรถทัวร์ได้เลย
อืม
อ่า
นี่นี่คนนี้ว่าอาจจะมีกระเช้าสวย
รับหรือเปล่าล่ะรับ รับอยู่นี่แหละ
ๆไร้วิสัยทัศน์อีกคอมเมนต์นี้มาสิอืม
อื ม
คนนี้บอกว่าคักเนาะผยบ เก่งคัก อืมค่าผ่านประตูเจ้า ได้จ่ายเข่าบ่ล่ะ
มันก็มีหลายเนาะเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับงานเมื่อคืนเนาะที่
นี่ เออ บ่อ่านสัญญาบอกผู้นำ
ค่ะ
อ่าระบุว่าเลิกตีห้าเพื่อเล่นในฮอดหกโมงห้านาทีอืม
ค่ะ
อืมศูนย์คัก
ค่ะ
อืม
มันทั้งมีทั้งตั้งแต่เริ่มแรกเข้าไปเลยอย่างเงี้ยค่ะเก็บ
อืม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 นี่นี่นี่วางสิ
เก็บบัตรหมอลำอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อย่าว่าแต่จ้าอย่าว่าแต่เจ้าบ่จ้างเขาปีหน้าถามเขาว่าเขาสิมางานเจ้าบ่
อ่า
อืม อืมนี่ผู้ใหญ่ต้องลงแล้วแหละเสื่อมเสียชื่อเสียง
ค่ะ
อืม หลายๆคนก็แวะมาอ่านคอมเมนต์เหมือนเราแหละแวะมาอ่านคอมเมนต์แต่เราก็ไม่ได้คอมเมนต์อะไรนะสาวสีเนาะปล่อยให้
ค่ะ
FC จัดการเอง
ค่ะ
อืม
ก็คือ FC ก็คือแฟนคลับแล้วก็เป็นทั้งประชาชนคนหนึ่งนี่แหละค่ะที่มีสิทธิ์จะเรียกร้องเนาะสิทธิ
ใช่ อืม เขาเขาทำไม่ถูกไงทำไม่ถูกเราก็ต้องไปแสดงความคิดเห็นก็ถูกแล้ว
สิทธิ ใช่ ใช่ค่ะเขาเรียกว่าเป็นการช่วยดูแลกันละกันเราเนาะ
อืม อืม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 
ยิ่งเป็นภายในเขาอะเนาะก็ต้องมีอะไรพูดถึงบ้าง
อืม อ่า
ค่ะ
นี่หมอลำมีสัญญาจ้างว่าเลิกกี่โมง
ค่ะ
หมอลำเลิกว่าให้ว่าหมอลำเลิกก่อนพะนา
อืม
เอออยากให้เล่นฮอดสองโมงเช้าเว้าออกไม่ด่าหมอลำ
ค่ะ
อืม ว่าสิบ่จ้าง เดี๋ยว บ่จ้างอีกกับบ่งึดดอกถามหมอลำบ่
ค่ะ ค่ะ
ว่ามีมือว่าง ให้อย่างนะเดี๋ยวสีถามหมอลำบอหมอลำไป
พาหมอลำไป ว่ามีมือว่างให้บอว่าเขาสิมาล่ำให้อีพอฟังอีกบองึดหลาย
อืม อืม
คนคนเดียวเน่าเบิดบ้านปลาตายตัวเดียวเองปลาตายตัวเดียวเน่าเบิดของ
อืม อืม
อ่ะ
ระเบิดของ
อ่ะ
จังสี่กะเลือกมาก <laughs> สีโอ้คอมเมนต์เยอะดีจังอ่ะเรารู้สึกเราชอบนั่งอ่านคอมเมนต์เอามานั่งอ่านดีกว่าปักหมุดอ่านคอมเมนต์ดีกว่า
คอมเมนต์ก็แบบว่า อ่า เนาะแต่ว่าเราขอคัดคอมเมนต์หน่อยแล้วกันเพราะว่ามีเข้ามาเรื่อยๆไง
อืม ครับ เออ
คอมเมนต์ยังมีเข้ามาเรื่อยๆค่ะ
อืมอืม ออกมาขอโทษหมอลำแน่กะดีเด้อ
อืม
ว่าว่าเพิ่นปานนั่นเพิ่นสร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดเจ้าจนว่า
ค่ะ อ
เอื อ
มมีเพลงแต่งให้ด้วยใช่ไหม
เออ
ให้จังหวัดนี้ด้วยเนาะ
นี่คนนี้บางสิดีใจด้วยครับท่านมีชื่อเสียงระดับประเทศแล้ว
ค่ะชื่อเสียง
อืมชื่อเสียโอ้ชื่อเสียง
ชื่อเสีย ชื่อเสียงกับชื่อเสียนะมันมี
ชื่อเสียง
คำที่สะกดเหมือนกันนะเบาโจ้
เราอ่านเออโอเค
แต่ความหมายต่างกันมากเลยนะ
เออ
ชื่อเสียกับชื่อเสียงอืม
เออนี่นี่นี่
ก็เยอะอยู่
เยอะเยอะเยอะ
คำคำต้องคัดกรองหน่อย
บางคำมันก็อ่านไม่ได้
อืม
คำพูดแสดงถึงสอดอ
ค่ะ
ไม่มีภาวะความเป็นผู้นำเลย
ค่ะ
ท่านรู้ไหม ที่พูดเมื่อคืนพูดอะไรออกไปทุกอย่างมีสัญญามีกฎระเบียบไม่ใช่พูดเอามันอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ
เสียกันหมดเสียชื่อด้วยเสียที่ทั้งทั้งจังหวัดด้วยก็มี
ค่ะ
สี
ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าบุคคลคนเดียวนะคะที่ทำให้งานกร่อย
อืม ครับผมแต่โดยรวมองค์องค์รวมงานเขาแบบแสดงได้อย่างราบรื่นหมดเลยแต่ถ้าไม่
ค่ะ ได้ดีผู้คนน่ารักงานจัดออกมาได้สมบูรณ์แบบ
อ่าถ้าไม่มีคนคนนี้พูดแบบนี้แล้วงานนี้จะจบสวยมาก
สวยมากสวยจริงเมื่อคืนนี้เราก็ได้เห็นในบางช่วงเนาะที่ทางหมอลำเพิ่งก็มาลงคลิปมาอะไรเงี้ยคนไปเยอะนะ
อืม อืม หมอลำก็แสดงเต็มที่เออหมอลำเขาก็แสดงเต็มที่นะแล้วคนไปเยอะมาก
ไม่คนไปเยอะ ก็อย่างที่บอกเลยค่ะหมอลำแต่ละคณะเนี่ยจะไปแสดงที่ไหนนั่นคือการประกาศศักดาประกาศคุณภาพเพื่อที่จะให้เจ้าภาพเนี่ยได้เห็นแล้วเขาก็จะได้จ้างอีกเขาเต็มที่อยู่แล้วทุกงาน
อืม อืม อืมอืมอืม อืม อืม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 
แล้วอีกอย่างที่สำคัญคือสัญญาจ้างนี่แหละ
อืม
สำคัญเขาทำตามทุกอย่างเรียบร้อยเนี่ย
อืม อ่าสุดทั่วไหมพี่น้อง
แต่เจอแบบเนี้ยใครจะใครจะ
เลือกเอาให้ดูไกลๆดีกว่า ดูคอมเมนต์นะครับรถทัวร์นะครับคอมเมนต์นะไล่มาเลยนะสีปุ๊บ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 คุณอ่ะคุณอ่ะคอมเมนต์แหมคุณอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ชิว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 เกือบพันคอมเมนต์ครับพี่น้อง
เยอะเยอะ เยอะนะคะ
รัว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 ทั้งนั้น
ค่ะ
อ่านจังได้กับบเบิร์ดมือนี่คุณอ่ะ
ค่ะ
คุณอ่ะคุณอ่ะคอมเมนต์อ่ะ <laughs> อ่ะโอเคเนาะพี่น้องเนาะเออ เท่ากับว่าเปิดวาร์ปละกันเปิดวาร์ปผญบฝีปากกล้าท่านนี้นะครับที่ตอนนี้โดนทัวร์ลงอืมเขาบอกว่าลังคนบอกว่าจังสิ
ค่ะ ทำ ค่ะ
พอจะได้พักข่าวสาวพรมาสั่นมาเบิ่งข่าวเจ้านี่แหละพ่อใหญ่โอ้ตามข่าวเจ้า
ค่ะ ค่ะ
อืมผู้หายใหญ่ <laughs> ผู้หายใหญ่กล้าเปิดโทรศัพท์บอเนาะมือนี่
ค่ะ
อืม
เรียกได้ว่า อ่า บ่เคลื่อนไหวเนาะเพิ่นก็ยังบ่เคลื่อนไหวแต่ว่า
เออ แล้วจังใดก็ต้องออกมาขอโทษเพิ่นแน่
รถทัวร์รถทัวร์ก็เคลื่อนไหวแทน
ขออนุญาตขออนุญาตแคปกัน แคปเฟซไว้คันแม่นคันแม่นมือใดเพิ่นปิดเฮาสิได้ฮู้ว่าเพิ่นปิดเฟซ
หาบ่เจอเหรอ อืม
อุ้ยคอมเมนต์ทัวร์ลงหลาย
ค่ะ
สี่สี่มันมันมันมีตรงนี้เธอมาอ่านตรงนี้
ค่ะ
พร้อมแล้วครับสำหรับงานคืนนี้จุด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 แต่ศูนย์คักปีนี้คืออย่าง
ไม่แน่ใจ
ศูนย์คักปีนี้คืออย่าง
หนึ่งวันที่แล้วคือก็ประมาณอืม
ก็เมื่อวานแหละ เอาศูนย์เรื่องอะไร
ก็เราก็ไม่ได้รู้อ่าเบื้องลึกเบื้องหลังเนาะแต่ก็
อืม
เท่าที่ได้เห็นก็คือรถทัวร์
ครับ
ลงจอดเยอะมากแต่ท้ายที่สุดแล้ว
อ่า
ทุกอย่างมีทางออกและทางแก้เสมอขึ้นอยู่กับว่าอ่าจะออกมาไหมหรือว่าจะจะยังอยู่อย่างนั้นหรือว่าจะยังเงียบไปหรือเปล่า
ครับ อ่า แต่คลิปนี้คือจะให้กำลังใจหมอลำนะครับหมอลำไม่ได้ผิดเลยแสดงตามสัญญาว่าจ้างแล้วก็แสดงอย่างราบรื่นอย่างยิ่งใหญ่อลังการ
อ่ะ ค่ะ
เขาเอิ่นว่าสมศักดิ์ศรีของหมอลำเลยแหละแต่
ค่ะ
บ่ฮู้ว่าท่านนี่จะเอาไปเจ้าไปอยู่ไสมาตอนที่เพิ่นแสดงหรือเจ้าเพิ่งโผล่ออกมาตอนที่ว่าเพิ่นเลิกงานหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
แล้วเจ้าเพิ่งตื่นนึกว่าแต่ว่าหกโมงแลงเป็น หกโมงเช้าหรือเปล่าคิดว่าเอ๊ะเพิ่งจะหกโมงเองอะไรเพิ่งเลิกเร็วจังสิบอ
แต่จะบอกว่างานเมื่อคืนนะคะ
เรื่องไหน
ชาวบ้านน่ารักแล้วก็ทุกคนน่ารักให้การตอบรับดีดูแลหมอลำดีมากๆ
อืม อืม ครับ ครับ
เพียงแต่พอเจอคนหนึ่งคนบุคคลเดียวนี่แหละพูดแบบนี้เขาก็เลยกลายเป็นว่าอ่ะไม่เหมาะหรือเปล่าที่จะออกมาพูดแบบนี้นะคะ
โอเคครับผมอ่ะวันนี้ก็ได้นำข่าวสารมาฝากนี่แหละครับเป็นข่าวที่รู้สึกว่าแฟนคลับคุณเสียดาเขาอยู่เด็ก
ค่ะ คืออ่ำอึ้งคืออ่ำอึ้ง
แฟนคลับคุณเสียดาเขาว่า สู้ออกมาว่าอย่างกันไม่มีชื่อใครสักคนและไม่มีเอ่ยชื่ออะไรเลย
อืม บอกมาโลดเพิ่นกสิว่าจังซี่แหละแต่ว่าเราก็ให้เกียรติ
เออ เขาพูดไม่ได้พูดไม่ได้
ไม่เราให้ให้เกียรติทุกทุกทางค่ะ
ครับโอเคครับสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ